อะไรวะเนี่ย
อ๋อก็เหมือนกัน
โอเคผีชื่อไมเคิลมาตินแล้วก็ตอบสนองคนที่อยู่คนเดียว
กล้องไปเตรียมต้องสองตัวก่อนเนี่ยถึงที่จะเดินมาวะ กล้อง
เคสมีถ่ายน้ำเสียติดตั้ง motion sensor แล้วก็วัดอุณหภูมิ
เดี๋ยวเมื่อกี้ว่าน้องสาวที่ไหนมาไม่รู้อ่ะ
ไป ก็ไป
เอาล่ะผมเสียบ GoPro ละ
โอ้ กดกุญแจให้ด้วยนะ กดกุญแจให้ด้วยครับ ผี ชื่ออะไรเอ่ย
เดี๋ยว จะล่าผีแต่ไม่ได้กดกุญแจ
ผีชื่อ ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ผีชื่ออะไรนะ
มิเชลมาตินค่ะ
มิเชลมา
ชื่อเชลมาติน
มิเชลมาติน
ทำไมชื่อเชลมาตินนะชื่อน่ารักจังอ่ะ
มิเชลมาติน
ทำไมผู้หญิงเดี๋ยวนี้ชื่อน่ารักจังอ่ะ
มิเชลมาตินฮัลโหล show you here
เอ้ยอย่าเพิ่งเรียกดิ
ดุเกิน ดุเกินดุกว่าผี ดุกว่าผีแล้ว
แรกๆอ่ะ
หยิบไฟฉายมา
เชี่ยแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
อ้าว
ป่ะผมได้ยินเสียงเหมือนคนเดินเดี๋ยวรอให้อุณหภูมิมันคงที่ก่อนแล้วเราก็เดินหาเพราะว่า แรกๆมันยังไม่ปรากฏ ประมาณ1 นาทีแรกอ่ะมันจะยังไม่เห็นยังไม่ชัด เดินมากับผมหน่อยเพื่อนผมว่าห้องรถแน่เลย โอเคตามมา เพราะว่าห้องรถผมคิดว่ามันแปลก โอเคห้องรถไม่มี
เฮ้ยหุ่นท่านผู้เจริญ
ห้องรถไม่มีห้องรถไม่มี
หุ่นท่านผู้เจริญ
ปะ
ไม่มีใครเรียกกูเลยชิบหาย
ปะ
โอเคน่าอยู่ชั้นบนผีน่าอยู่ชั้นบน
เจอ
ไฟไม่ให้หมดเลย
ลองหากระดานผีบอกหน่อยไหม
มาทุกคน ตามมาอย่าตามมาดิโอ้ กลัวนะเนี่ยรู้ไหม
นี่ก็กลัว
ไฟฉาย
นี่คือกลัว
เกมมันกลัว
นี่กลัวเป็นนะเนี่ย
มองไม่เห็น
เฮ้ยนี่ห้องนี้ห้องนี้สี่ห้าห้องนี้ห้องนี้
เรียบร้อย
ห้องไหน
โอเคเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยห้องที่ไปเนี่ยห้องนั้นเลยเนี่ยผมวางของไว้ละห้องนั้นแหละ
ส่องไฟฉายหน่อย
5% ไม่ติดลบไม่ติดลบ
ส่องไฟฉายผมหน่อย
เดี๋ยวไปเอา
ไป
ให้ผมลืมเอาสมุดก่อนตามมาตามมาตามมาก่อนตามมาก่อน
โอเค
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วว่ากลัวเดี๋ยวเดินตามไปเดี๋ยวเดินตามไป
ตามมาตามมาโอเค
รู้แล้วรู้แล้วว่ากลัวรู้แล้ว
ลบเมื่อกี้ผมเห็นลบ อุณหภูมิแม่งลบเฉยเลย
ติดลบ
แต่ลบแป๊บเดียว
น่าจะ freezing แล้วล่ะ
ฟีดผมเมื่อกี้มันขึ้นลบ
แต่แรกแล้ว
เมื่อกี้มันขึ้นลบหนึ่งแล้วฟีดละ
โอเค freezing ไม่แล้วมันไม่ปล่อยขวา
ถอยถอย
เป็นไฟเก่งคุ้นๆนะผีอยู่นะ ดูจากการเล่นไฟไม่น่าตอบ
เล่นผีเล่นไฟเก่งเล่นไฟ
คนนั้นไปไหนแล้ว
เอา EMF ไปวัดด้วยแล้วก็
เอากล้องไปวาง
ถือ flashlight อันนี้ไป
เอากล้องไปวาง
เออเอากล้องไปวางเอากล้องไปวาง
เอาไปตัวเดียวเนาะเอาไปตัวเดียวเนาะ
เอาไปสองตัวนี่
โอเคโอเคกำลังเอาไป ใครมันทัก Discord วะ
พี่อุ้มหลอกผมไปเนี่ยหลอกกับพี่ไฟไปนะ พี่อุ้มตามมาตามมาพี่อุ้มตามมา ไม่ต้องกลัวมันน่า
มันเดินช้า เกมมันเดินช้า
คนนี้เป็นโควิดค่ะต้องอยู่ห่าง
เกินอันนั้นก็เกิน
ตามมาถ้าโดนปิดประตูแล้ว
ๆทำไมมันหกตั้งแต่ตรงนี้ห้าด้วยเนี่ย
ข้างในนี้มันมีข้างในนี้วางไหนครับเขาบอกวางไหน
เอาวางข้างนอกเลยวางข้างนอกเลยไอ้ตรงทางเดินก็ได้ตรงนี้เนี่ยตรงนี้
ตรงนี้ไหม
เออตรงนี้ตรงนี้ หันไปหันไป เออนี่แหละ โอเคป่ะ เดี๋ยวผมเอ้ยผมมีอันนี้อยู่
ไฟฉายใครได้เปิดไฟฉายหน่อย มองมาเห็น อาจจะทางนู้น
เฮ้ย EMF ดังเท่าไหร่
สาม
อ๋อแต่มันเป็น freezing มันเป็น freezing ลืมเลยมันเป็น freezing ปากลับไปเอาของก่อน
แปลงร่าง
เดี๋ยวไปเช็ค ghost orb ก่อนเพื่อนลงมาเดี๋ยวโดนโฉบไปกิน
เล่นไฟเก่งเหลือเกินในพวกนี้
แล้วก็เอามา
ก่อนแล้วใครไปเปิดไฟตรงนั้นว่านั่นน่ะ มีครับมีครับ
เฮ้ยมี ghost orb มี ghost orb
มีครับ
มี ghost orb
มี ghost orb ครับ มี ghost orb ครับ มีสามตัวมี Phantom Mare กับ Yurei
ถ้าดูดูอ่ะแม่งแม่
เจ็ด หก เอาละเวลาจะหมดแล้ว มันก็จะ
นั่นแหละ
hungry
มี quest อะไรนะบ้างนะมี quest อะไรบ้าง
มี quest motion sensor แล้วก็น้ำ
ถ่ายน้ำเสีย ติดตั้ง motion
เน่า
โอเคติดตั้ง motion sensor เอา motion sensor ไปด้วยนะ
โอเค
ผมจะเอากล้องไปผมจะไปถ่ายมันจะไปเอาเงิน แล้วก็ไม้กางเขนเอาไปด้วยก็ดี คนที่ใช้แบบเซียนๆเป็นนะหรือว่าตั้งจากหน้าด้วย ผมจะเอากล้องไป
เฮ้ยรอผมด้วยเดี๋ยวผมไปด้วย
เราจะวางแผนเราจะเข้ามาวางแผนกันหนีในนี้ด้านไหนนี่
รอผมด้วยรอผมด้วยกันเราไปผมถือ spirit box มานะ
Activity ขึ้นอ่ะส่วน
ครับนะ โอเคปะ เพียงมาแอบตู้พร้อมกันสี่คนก็ได้นะ
ได้ได้ได้ผมเปิดตู้ทิ้งไว้ก็ได้
เปิดตู้รอเลย เออเดี๋ยวเฮ้ยได้เอาวิทยุ
ผมเอามาผมเอามาผมเอามา
เปิดตู้ไว้ละ
ผมเอามาผมเอามา
เอาละ โอเคถามเลยถามมันเลย
Where are you? Give us a sign.
ผีชื่ออะไรอ่ะ มาผมพูดเองผมพูดเอง
Where are you? Hello. Hello. Where are you? Where are you?
EMF ดังครับ
Show yourself, Michelle.
Where are you?
เวฟตู้แล้ว เวฟตู้แล้ว
Are you here? มีไฟอะไรกับพี่ไหม
ไม่มีครับ
Michelle, hello.
คันเอาไปเปิดคันเอาไปเปิดคันเอาปะ เปิดคันเอาเปิดคันเอา คันเอาอยู่ไหนนะอยู่ด้าน คันเอาอยู่ตรงไหนพี่อุ้มจำได้ไหม ผมลืมแล้วบ้านนะ
คัทเอาท์อยู่ข้างล่าง
โอเคปะ
เพราะพี่ไปกดเล่นอยู่ เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ หรือว่าใช่วะ ใครปิดประตูอันนี้
มันอยู่ลงรถไม่ใช่
มันอยู่โรงรถอ่ะ
มันอยู่ลงรถไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ มันอยู่โรงรถ
เออว่ะ
อยู่โรงรถ ลงรถต้องมาทางนี้
โอเคปะมาด้วยกันเลย เราจะแอบเราแอบที่เดียวกันได้ โอเคปะ
Hello Michelle, I am here.
Where are you?
โอ้ยหลอนนะเนี่ย
Where are you?
Are you here? Are you here?
เอาไปไหนกันหมด
เปิดไฟดิเปิดไฟเปิดไฟ
อยู่ข้างบนครับ
อยู่บนอยู่บน เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟให้หมดจะดูมันกระพริบไหม
หลอนเกิน
ตรงที่เปิดไฟตรงเนี้ยหายไปไหน
Hello Michelle, where are you?
ก้มต่ำแล้ว
Are you here?
Show yourself, Michelle.
ไม่ดูเลยอ่ะ นี่น่าจะเป็น
ทำไมเธอกลับมาบ้านอ่ะ
อยู่ดีป่ะ
ผ่าน เรื่องหมดดูด้วยเป็นหมดนอกเป็นบางแต่เป็นเชื่อถือ เป็นไม่เป็นแต่ ที่ รถเยอะ
Hello Michelle fucking god.
เอาแล้วเขาเล่นแล้วเขาเล่นแล้ว เออ
Are you here?
Hello, where are you? Hello, where are you? Michelle.
เลิกแอบแล้วไอ้ชิบหาย
Where are you?
ไม่ตอบเลยอ่ะ พี่ถามเรื่อยๆพี่ถามเรื่อยๆ
Michelle, where are you, Michelle?
ใจมันโผล่เดี๋ยวจะถ่าย
Show yourself. Michelle. ไอ้ Michelle.
ดื้อว่ะผีตัวเนี้ยไม่ออกมาสักทีเลย
ผีไม่ดุเลยวะ จังหวะนี้คือผีไม่ดุเลย แม้แต่นิดเดียว
ฟรีซิ่งเรื่องไปแล้ว เออมันไม่ออกมาเลยอ่ะ
นั่นดิทำไมไม่ออกมาเลยอ่ะ ไม่มีแม้กระทั่งไฟกระพริบเลยนะ
เชี่ยละ
หรือระวังหรือว่าระวังผิด
หรือว่าเพื่อนเราเปิด
เราต้องลองให้อยู่คนเดียว
เราต้อง ตอนนี้ผมอยากรู้หลักฐาน UV
เออว่ะใช่ผีตัวนี้มันชอบคนอยู่คนเดียว
อ๋อเหรอ
เออใช่
ไม่กล้าลองเต้นต่ำดีกว่า
ผม ผมดูอยู่ว่ามันชอบอยู่คนเดียว
เพื่อนอะไรเนี่ย
ไม่ดุเลยไม่ดุเลยผีไม่ดุเลย
ตอนแรกอะมันขึ้นอยู่3ที่บอกว่ามันขึ้นแต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นเลย
ก็ลองไปคนเดียว
ทำไมน้องนุ่มฟูยัง
ทำไมน้องนุ่มฟูยัง ให้นี่ลองไปคนเดียวไหมล่ะ
motion sensor มันเดินมันเหมือนมันเดินผ่านอยู่นะ
มันเหมือนมันเดินผ่านอยู่นะ
หรือว่าเราเดินหาไทยน้ำเสียกันก่อน
เดินถ่ายน้ำเสียก่อนก็ได้เดินถ่ายน้ำเสีย เออโยนสมุดไปให้ยังโยนสมุดไปข้างในยัง
เห็นมีสมุดแล้วค่ะ
มันขี้อายว่าผีตัวนี้ เอ๋ ทำไมยืนนิ่งกันหมดเลยวะ
โอเคมาแล้ว เนี่ยรอต่ำไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมันก็เอา
น้องอยู่ข้างในอะไรเนาะ เราต้องส่งหน่วยกล้าตายสักคนหนึ่งเข้าไป
ใครจะไปอ่ะ
ไปห้องไปดิ ไปห้องไปดิ
เออให้คนชื่อ
เดี๋ยวผมอยู่ข้างหลังก็ได้นะเดี๋ยวผมอยู่ข้างหลังคอยหนุนนะ ยูวีไปไหนวะยูวีทางไหน
ยูวีอยู่ข้างในผมเห็นอยู่ตั้งแบบ นาว
พี่มา พี่อมเหยากระทะมาดิพี่อมเหยากระทะมา วางกระทะวางกระทะ
ขโมยของผี
ไม่
คนชื่ออะไรนะ
พี่อมเข้าไปพูดพี่อมเข้าไปพูดเดี๋ยวผม มันมาเดี๋ยวเราวิ่งเข้าแอบตู้พร้อมกันโอเคปะ
มา
อย่าปิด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 
อย่าปิดดิพี่จะปิดทำไม
ไม่ได้ปิด
เอามาแล้วเหรอ
ผมไม่รู้ว่าเห็นมันดับไฟ
มันเมื่อกี้มันแสดงตัวรอบหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้โกรธ
อ๋อ กันออกมา
เอาพี่น่าจะบอกก่อน
ไม่ได้ของตกของตกของตกใครโยนหรือเปล่าหรือว่าของตก
ของโต๊ะผมเมื่อกี้ผมเห็นตอนหน้าต่อตาเลย
มามามา มาพร้อมกันมาพร้อมกัน เราจะไม่ตายทุกคน
ลอง
ลองเรียกดิลองเรียกดิ
ลองเอา UV
เอา UV ส่องก่อน
เหมือนจะเห็นเหมือนจะเห็นลองส่องเข้าไปในตู้นี้เมื่อกี้ออกจากตู้มาก่อน
ดับไฟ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 หมด
เชียร์แล้วเชียร์แล้วมันอยู่ห้องนี้ เสียงเดินใกล้มาก
เฮ้ยเชียร์แล้วไง
เฮ้ย
ใครอยู่คน โอ้โห
ปิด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 
พี่ดิ
ปิดเออปิดปิด
มันมาวะ
ไม่มันอันนี้นะ มันยังไม่โกรธนะคือเราอย่าเพิ่งรีบมามาออกมา
ใช่เพราะว่าไฟฉายมันไม่กระพริบมันยังไม่โกรธ
คุณเฮ้ยทำไมยังไม่โก
อย่า มันทำให้กูอะ
ทำให้กลัว
มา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 พี่มาพี่
มาเองกันพวกเสียงวิ่งเลย
ผมจะกลัวเพื่อนนี่แหละ
ลองส่อง
ผมเข้า Discord ไว้ไงแล้ว เพื่อนมันเสียงดังเลยตกใจเพื่อน
นี่นี่ลองส่องประตู
โอเคมันไม่น่ามี
โอ้โหโอ้
เพื่อน
มันชอบเล่นไฟอ่ะ
พี่ผมเรียกมาเรียกมาเรียกมา
ไฟก็พี่เบียร์
ไหน
เรียกมาเรียกมาเรียกมาพี่ผมอยู่ข้างหน้าเลยพี่ผมอยู่ข้างหน้าเลย
เปิดไฟหรือว่ามีคนเปิดไฟ
พี่ผมอยู่ข้างหน้าเลย เดี๋ยวพี่มาปุ๊บวิ่งมาผมจะถ่ายรูปมัน แล้วเผื่อเราได้น้ำสกปรกแล้ว
เรื่องมัน
ฮัลโหลมิเชล มิเชลมาติน มิเชลมาติน มิเชลมาติน
เราลองเดินถอยสักสามคนไหม ให้เรียกคนเดียวอ่ะ
กูแอบละ
Show yourself มิเชล
ถอยถอยถอยออกมาดิถอยออกมาก่อนแต่เราอยู่นี่
มิเชลมาตินฮัลโหล
ปิดประตูทำไมล่ะ เพื่อนหนีก็เดี๋ยวก็หนีไม่ทัน
มิเชลมาติน
เออ
ก็เอาไว้งั้นก่อน เปิดไว้แค่บานเดียว คอยเฝ้าดูคอยเฝ้าดู
มิเชลมาติน
พี่พูดดิไอ้อยู่เนี้ย
เดี๋ยวไอ ทำไมไฟมันกระพริบอ่ะอันเนี้ย
ใช่ที่ตรงนี้ไฟมันกระพริบ ตรงเนี้ย
Spirit Box หรือเปล่าเดี๋ยวถามมันอีกรอบ
ใช่ มันจะอาจจะเป็น spirit box ก็ได้นะ
ถามมันพี่อยู่ข้างหน้าพี่ไปอยู่หน้าผมเสียสละให้พี่ พี่ไปพี่ไป สวัสดี หมาไอ้เหี้ยใครเปิดประตูใครเปิดประตู
เปิดประตู
ไหน
ไม่มีนะไม่มี
เรียกดีเรียกดี
มิเชลมาติน ฮัลโหลมิเชลมาติน Where are you?
โอ้ยเสียงแตก
Where are you?
โอ้โห
มิเชลมาติน Where are you?
มาแล้ว
พี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
น้องกดจะได้ อ้าว
มันแห่ใส่พี่ว่ะ
อ่ะตาย
อ๋อมีคนตายเหรอ
ใช่โดนบีบคอโดนหักกุบต่อหน้าต่อตาเลย น้องโกรธมากน้องโกรธมากแล้วเนี่ยแบบหักกุบเนี่ยตายคาตู้
แล้วทีนี้ใครถ่ายรูปทันไหมอ่ะ
ตายคาตู้ไม่คือมันแห่ปุ๊บแล้วคนคนนี้ก็ตายเลย
แต่ก็อยู่ในตู้แล้วจะตายได้ไง
ตายคาตู้
ยังไม่รู้เลยว่าเท่าไหร่เดี๋ยว
ลงก่อนไหมลงก่อนไหม
พรุ่งนี้ว่าง
ว่างเพื่อนทำไมมีอะไร เมียมึงก็เหมือนเมียกูแหละเพื่อน
ตะกี้น้องดุมากจู่ๆน้องหักคอต่อหน้าต่อตาเลย
ถ้ามี Ghost Orb มี Freezing แล้วการคุยกับเมื่อกี้เป็น Spirit Box ได้มันมี Mare อย่างเดียว
โอ้
เราจะ
โอ้ยดู
เราจะล่าต่อหรือว่าเราจะไป
อุ้ย10หันเมื่อกี้โอ้โหดุมาก เฮ้ยมันดุขึ้นนะเนี่ย เมื่อกี้เราปิดไฟทั้งหมด
เราจะตอบเลย หรือว่าไปต่อหรือว่ายังไง
เมื่อกี้เราปิดไฟหมดเลยใช่ไหม คือน่าจะเป็นแม่แหละผมเดาไว้
ตอนนี้ไฟดับทางบ้านแล้ว
ไฟดับทั้งบ้านแต่มันดุมากเลย
เราจะตอบแม่แล้วนะ
โอเคตอบ
กินยาก่อนไหมอะ
ไม่
กินยาก่อนไหม
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วเดี๋ยวมันหักคุมอีกรอบอีกคนนึงแม้แต่ในตู้ก็ไม่รอด
10เลยอ่ะดูดิ
มัน10แป๊บนึงมา10น่าจะปรากฏ
ไปกราบ
ผิดวะ ตอบผิดวะ
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Phantom โอ้ ดุเกิน
โอ้
ดุเกิน
เมื่อกี้เพื่อนพาผมหลอน เพื่อนหลอนแล้วผมก็หลอนไปเลย
แล้วคุณ
ใครไอพาหลอน
หลอนทั้งเกมเลย
แล้วคุณก็ตายด้วยผมเห็น นี่ตายคาตู้คืออะไรนี่
มามามาพี่อมกดของให้หน่อยนะพี่อม
ราคาตู้เลยเหรอ
ใช่ใช่มันหักคอคาตู้เลยผมเห็น
แล้วปิดประตูทันไหมประตูตู้อ่ะ
ปิดทันผมว่าปิดทันนะ
ปิด
เพราะว่าหลังแห่ปุ๊บแล้ว
แต่ทำไมมันหักคอได้ก็ไม่รู้
ก็ตายเลย
เขาว่าผีบางตัวมันวาร์ปได้อะ
ก็น่าจะ Phantom ก็สมเหตุสมผลอยู่นะ Phantom เข้ามาหักคอในตู้เลย
โอเค